สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทัพพงพาเลาะนะครับ พี่น้องเอ๋ย ก็ มาครับทุกท่าน แกงหน่อไม้แต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ หน่อไม้สดๆนะครับ
คืนนี้หอนอ้าวสบายเนาะ อ๋อเดี๋ยวนะ นอนก็ไม่ได้ กินเจ๊ละยานะ พอลงก่อน
หน่อไม้กิมซุงนะครับทุกท่าน
มาเหรอกินซุ่ง
กิมซุง กิมซุง
บอกว่ากินซุ่ง
ไม่ใช่หน่อไม้กิมซุง ก็ใส่เห็ด ผึ้งขมนะครับ พี่น้องเอ๋ย แซ่บ
หม้อ เครื่องดื่มอยู่ในนี้
เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
อยู่กับตารถนี่ มัน
เครื่องดื่ม มาพูดไปเจอ
รู้ไหม
มาดำน้ำ
กินข้าวด้วยกันแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้แต่เช้า ว่าจะไปรับไอเดียเนาะ ว่าเกรงใจคุณหนูนา วันนี้เราก็เป็นหน่อไม้เนาะ เราจะห่อไปให้พี่หนูนาด้วยนะพี่น้อง สักถ้วยนะ ก็จะไปซื้อของใช้ที่เตางอย พอมาจอดก็หลกก้ารอ นี่พึ่งผมมา
แซ่บๆนะครับทุกท่าน
ก็แกงใส่หลายผัก ผักขะแยงผักขะแยง ไม่ได้ใส่แต่ใบ อะไรนะพ่อ ไม่ได้ใส่แต่ใบชะอมนะ ไว้ใส่ชะอมอยู่ไม่ได้ใส่แมงลัก ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มีสัญญาณบ่
มาคุณว่าไม่ได้คุณ เว้า
โอ้หูอื้อครับทุกท่าน
โอ้บ้องแต่ปัดว่า ฮัลโหล ฮัลโหล เอา ฮัลโหล
โอ้มันจะไม่ร้อนท้องมั้ง อยู่แบบนี้นะครับพี่น้องดีที่สุดนะไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครนะครับทุกท่าน เมื่อสักครู่ เลื่อนดูโทรศัพท์นะครับพี่น้อง เห็นหน้าของผมโผล่ขึ้นมา
ช่องใคร
เฮ้ย รูปใครทำไมหล่อจังใส่แว่นตาใส่หมวกลาย
ชื่อช่องใครทีนี้
<laughs> ฮะ มาดูแหละ ไม่เอ่ยชื่อนะครับ เห็นแวบๆนะครับ ตกใจนะครับ FC นึกว่าดาราที่ไหน ที่แท้ตัวเอง <laughs> รอขนาดครับพี่น้อง
หล่อขนาด
FC เอ๋ย
เฟซบี้มันก็ไม่อ่านได้
ก็ อ่ะเรื่องที่มันผ่านมา ก็ให้มันผ่านไปนะครับ ถ้าจะให้ผมพูดเนี่ย พูด1 ปีก็ไม่จบนะครับทุกท่านแต่ผมเลือกที่จะไม่พูด นะครับพี่น้องให้มันผ่านไปนะครับเราไม่ ย้อน อดีตนะครับเรานี่สู้กับปัจจุบันนะครับ
ไร้สาระ อดีตก็คือสิ่งที่ผ่านไป
ใช่อดีตก็คืออดีตนะครับมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับพี่น้อง เนาะ ถ้ามันผิดมันพลาดไปก็ ให้มันปล่อยไปนะครับพี่น้องเราเริ่มต้นชีวิตใหม่สู้กับปัจจุบันที่ผมพูดนี่แหละ เนาะพี่น้องทุกท่าน
ไม่มีใครดี100%
ใช่
ไม่มีใครชั่ว100% มีทั้งชั่วและดีปะปนกันไป
เมื่อผมเนี่ยผมไม่ ว่าตัวเองเนี่ยดี 100% นะครับมันก็มีดีมีชั่วปะปนกันไป นะครับแล้วแต่มุมมองของใคร นะใครที่ไม่ชอบผมหรือไม่ชอบแม่มาต่อย
ไม่ว่าชั่ว
ก็ว่าชั่วนะเพราะว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบ นะ ฉะนั้นแล้วนะครับเรา นะ อย่า หมกมุ่นนะกับอดีตนะครับทุกท่าน
เอาก่อน
จงสู้กับอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดนะพี่น้องเอ๋ย
ตัวเราเท่านั้นที่รู้ตัวเรา แค่บอก
อ่ะ
ตัวเราเท่านั้นที่รู้ตัวเรา
ใช่โกหกคนอื่นนะครับพี่น้องเอ๋ยโกหกได้ แต่จะโกหก ตัวเองเนี่ยมันโกหกไม่ได้นะครับทุกท่าน
โอ้เผ็ดเว้ย เผ็ดเนาะ แต่ก็แซ่บเลยพี่น้อง อยากกินอะไรก็ทำกิน ไม่มีก็ซื้อกิน
อันนี้ผมไม่ว่าใครนะครับทุกท่านผมก็พูดไปลอยๆนะครับ
ไม่มีตังก็
เนาะเพราะว่าผมนะครับไม่อยากจะมีประเด็นกับใคร นะครับทุกท่านเนาะ
อ้าปากพี่น้อง
ก็เห็นแวบๆนะครับทุกท่าน FC อาจจะเห็นนั่นแหละ ตกใจนะครับหล่อไหมครับพี่น้องเอ๋ยใครถ้าใครเห็นนะครับคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับว่า คนนั้นน่ะคือผมหรือเปล่านะครับแล้วก็หล่อหรือเปล่า ขนาดผมนะยังตกใจ
เป็นรสชาติ
โอ้แดดร้อนวันนี้ ว่าไปติดเครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำตากฝน
ไม่ติดหรอ
กว่าจะติดได้โอ้โห โอเคครับทุกท่าน ประมาณนี้ครับ
เนาะเดี๋ยวพอ กระเพาะเท้าอ่ะ
เจอกันใหม่ครับพี่น้อง รักนะ จุ๊บจุ๊บ